บทที่ 1455 พลังทั้งหมดของเข็มเก้าเข็มคืนชีพของ Jiang Feng ได้ระเบิดออกมาในขณะนี้เอียดจู่ๆเตียงก็ส่งเสียงดังเพราะห้องเงียบเกินไปเสียงที่ควรจะไม่มีใครสังเกตเห็น มันเหมือนฟ้าร้องในชั่วพริบตาจากนั้นทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นว่าเจียงเซี่ยวซี่ซึ่งควรจะตายกำลังดิ้นรนด้วยความเจ็บปวด เซียวซีคุณสบายดีไหมกงหญิงเซี่ยรีบเข้าไปกอดเจียงเสี่ยวซีผัด ทันใดนั้นเจียงเซี่ยวซี่ก็กระอักเลือดสีดำออกมาเต็มปากดวงตาที่หลับไหลเปิดขึ้นช้าๆและขนตาเล็กๆก็สั่นระริกเจียงเซี่ยวซี่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เป็นไปได้อย่างไรนั่นคือยาแห่งความตายที่อาจารย์ของข้าใช้เวลาทั้งชีวิตในการพัฒนาเจ้าช่างไร้ค่าจะช่วยเด็กสาวผู้ต่ำต้อยคนนี้จากเงื้อมมือของยมราชแห่งวิหารทั้ง10ได้อย่างไร แครกก่อนที่สุซาคุจะพูดจบเสียงแหลมก็ดังมาจากใบหน้าของเธอเซียวจ้านจ้องไปที่สุซาคุอย่างดุเดือดไอ้สารเลวเจ้ากล้าดียังไงที่ทำให้น้องสาวของฝ่าบาทอับอายเจ้าอยากตาย สุซาคุปิดหน้ากัดฟันแต่ไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำฝ่าบาทคนผู้นี้ทำให้น้องสาวของเจ้าต้องขายหน้าทำไมไม่ฆ่าเขา เซียวจ้านตะคอกอย่างเย็นชาและใช้มือข้างเดียวจับนกอินทรีทะเลทรายในอ้อมแขน การฆ่าเธอนั้นราคาถูกเกินไปสำหรับเธอเฮาจิวมีกำหนดจะมาถึงในเร็วๆนี้และฉันยังต้องการที่จะปฏิบัติต่อเธอด้วยการแสดงที่ดี Jiang Feng ยิ้มเบาๆใช่ เซียวจ้านกำหมัดแน่นทันทีและนกอินทรีทะเลทรายก็รับมันกลับไปโดยธรรมชาติป๋อมสุซาคุทรุดลงกับพื้นโดยสมบูรณ์ในขั้นต้นเธอยังคงไล่ Jiang Feng โดยคิดว่า Jiang Feng ต้องไม่กล้าที่จะฆ่าตัวตาย แต่ตอนนี้เซี่ยวจานวาง Desert Eagle ไว้บนหน้าผากของเธอในขณะนั้นซูซาคุทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์ ไหนว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ไงถึงกล้าชวนน้องสาวฉันดูละคร ทันใดนั้นเองเสียงฮัมเบาฮัมเบาก็ดังมาจากที่ไกลๆประตูห้องเปิดออกเสียงดังเอียดอาร์ตชายหนุ่มที่มีรูปร่างเหมือนปืนสวมเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินก้าวเข้ามาคุณหลุนนายพลชิงหลง ทันทีที่พวกเขาเห็นบุคคลนี้ไม่ว่าจะเป็นหยางเวนบินกองตีอานลองหรือกองกีอังเกียนและลองซิงเช่นพวกเขาแทบจะกระโดดขึ้นอย่างตื่นเต้นสำหรับซูซาคุน้ำตาไหลออกมาทันทีที่เขาเห็นคิงลอง ชิงหลงคราวนี้แม้แต่หน้าผากของเซียวจ้านก็เต็มไปด้วยเหงื่อเย็นเมื่อมังกรสงคราม 3,000 ตัวยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแห่งการทหารในอดีตคิงลองได้รับชื่อเสียงแล้ว หากมังกรสงคราม 3,000 ตัวเป็นตำนานในโลกการทหารจากนั้นคิงลองที่มีอายุเท่ากันก็เป็นตำนานในแวดวงการทหารของดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดในบรรดามังกรสงคราม 3,000 ตัวแม้ว่าจะมีเทพเจ้าแห่งสงครามที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งมีความแข็งแกร่งส่วนตัวอย่างเซียวจ้านแต่ชื่อเสียงที่แท้จริงหรือกลุ่มใหญ่ของมังกรสงคราม 3,000 ตัว และชิงหลงซึ่งยืนอยู่ที่จุดสูงสุดเคียงข้างกับมังกรสงคราม 3,000 ตัวในอดีตคนเดียวเท่านั้นพี่ชายชิงหลงคนกลุ่มนี้โกนผมออกทั้งหมดและยังถอดเสื้อผ้าของนายน้อยหยางนายน้อยหลงและคนอื่นๆพูดทั้งหมด แต่ในปากของเธอความรับผิดชอบและความผิดทั้งหมดเป็นของเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้และยินเต๋าโกรธมากจนเกือบจะวิ่งหนี แม้แต่เซียวจ้านก็หายใจเข้าลึกๆเมื่อรู้ว่าการต่อสู้ขั้นสูงสุดกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าคิดถึงชิงหลงซึ่งเกือบจะเทียบเท่ากับมังกรสงคราม 3,000 ตัวด้วยตัวเขาเองเซียวจ้านถึงกับหายใจเฮือกใหญ่ หยางเวนบินลองซิงเช่นกองตีอานลองและคนอื่นๆหัวเราะออกมาดังๆมองไปที่เจียงเฟิงราวกับว่าพวกเขากำลังดูศพ ในสายตาของพวกเขาเจียงเฟิงโกนผมของซูซาคุและทำให้นายพลคิงลองโกรธและเขาจะต้องตายอย่างแน่นอนพวกเขากำลังนับถอยหลังสู่ชีวิตของเจียงเฟิงอยู่ในใจ แต่ในขณะนี้ชิงหลงที่ได้ยินทุกอย่างก็เข้ามาหาเจียงเฟิงด้วยท่าทางเคารพฝ่าบาทท่านไม่ได้รับบาดเจ็บหรือ โปรดบุ๊กมาร์ค บทที่ 1456 โถง ฝ่าบาททุกคนงงงวยเมื่อเซียวจ้านโทรหาเจียงเฟิงตอนนี้ฟังนายพลคิงลองเรียกเขาว่าพระองค์ท่านจู่ๆทุกคนก็รู้สึกราวกับว่าพวกเขาได้ตกลงไปในถ้ำน้ำแข็ง จริงอยู่ว่ามังกรสงคราม 3,000 ตัวเคยเป็นตำนานในแวดวงการทหารในอดีตแต่โดยรวมแล้วพวกมันทรงพลัง อย่างไรก็ตามนายพลชิงหลงยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับมังกรสงคราม 3,000 ตัวด้วยความแข็งแกร่งของคนคนเดียว มาตัดสินกันแม่ทัพชิงหลงกล่าวกับเจียงเฟิงในฐานะฝ่าบาทเกินจริงน้องสาวของคุณกำลังจะฆ่าฉันคุณเลยถามฉันว่าฉันสบายดีไหมเจียงเฟิงพูดเรียบๆซูซาคุคุกเข่าลงและขอโทษฝ่าบาท ใบหน้าของชิงหลงเปลี่ยนไปเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นและเขาก็เปิดปากโดยไม่พูดอะไรสักคำอะไรคุกเข่าขอโทษ เมื่อซูซาคุได้ยินสิ่งนี้ดวงตาที่สวยงามของเธอก็แทบจะล้มลงกับพื้นเธอตกใจมากจริงๆความอัปยศอดสูอย่างไม่เคยมีมาก่อนเกิดขึ้นในใจเธอพี่ชายทำไมฉันต้องคุกเข่าขอโทษเจ้าขยะนี่ด้วยเขาเป็นแค่ลูกเขยไร้ประโยชน์ที่อยู่ในตระกูลชั้นสองมา5 ปีซูซาคุน้ำตาไหลแต่ชิงหลงไม่แม้แต่จะ มองที่เขาคุกเข่าลงและขอโทษฝ่าบาทมิฉะนั้นตายชิงหลงกล่าวอย่างเฉยเมยเหมือนการพิจารณาคดีถึงตาย ในขณะนั้นซูซาคุสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์เธอลุกขึ้นทันทีพี่ชายแม้ว่าคุณจะขอให้ฉันก้มลงขยะนี้ฉันจะไม่ก้มหัวเขาไม่คู่ควรให้ฉันคุกเข่ากงเทียนหลงยังพูดด้วยรอยยิ้มเหยียดหยาม ใช่เขาเป็นแค่เศษขยะมีคนมากมายเหมือนเขาในโลกนี้ทุกคนต้องการให้สุซากุก้มหัวหรือไม่กงเฉียนเชียนบยักหน้านอกจากนี้ผมของสุซาคุก็ทั้งหมดโกนโดยขยะนี้ จากสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวการฆ่าเขาไม่ใช่เรื่องเกินจริงแต่คุณยังต้องการให้เราคุกเข่าลงเพื่อเขาหรือไม่ เป็นไปได้ไหมว่าคุณเอาเงินไป หลังจากที่กองกีอังเกียนพูดจบทุกคนก็ตระหนักได้ในทันที ว่ากันว่านายพลคิงลองรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและฉันกลัวว่าเขาจะไม่มีเงินจริงๆในเวลานี้รุโอะเจียงเฟงใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อเชิญนายพลคิงลองมาแสดง นายพลชิงหลงจะยอมรับสินค้าจำนวนมากนี้อย่างแน่นอนกล่าวอีกนายหนึ่งเหตุผลที่แม่ทัพชิงหลงมาในครั้งนี้ต้องเป็นเงินของเจียงเฟิง มิฉะนั้นด้วยความแข็งแกร่งและสถานะของเจียงเฟิงเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะให้นายพลคิงลองปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพพี่ชิงหลงพี่คือหน้าตาของคุณหลุนพี่จะไม่เสียใจที่ทำแบบนี้ใช่ไหม ซูซาคุน้ำตาไหลพรากเธอใจสลายจริงๆเขาไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ชายชิงหลงถึงยอมสูญเสียชายร่างใหญ่คนนี้ไปแทนที่จะช่วยเจียงเฟิงอย่างสูญเปล่า เหอเหอแม้ว่าข้าจะเป็นหน้าตาของคุณหลุนแต่เมื่อเทียบกับฝ่าบาทข้าไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่ามดผู้ใต้บังคับบัญชาชิงหลงข้าเห็นฝ่าบาทหลังจากพูดจบชิงหลงก็คุกเข่าลงต่อหน้าเจียงเฟิงโดยไม่พูดอะไรสักคำ ขณะนั้นผู้ฟังต่างตกตะลึงเมื่อคิงลองมาครั้งแรกเขาทักทายเจียงเฟิงด้วยการทักทายตอนนี้เธอคุกเข่าต่อหน้าเขาน่ากลัวมันน่ากลัวเกินไป รุ่นพี่เขาเป็นแค่มนุษย์ขยะทำไมคุณถึงคุกเข่าลงกับเขาซูซาคุตกใจมากเธอรู้นิสัยของพี่ชายเป็นอย่างดี แต่ตอนนี้ชิงหลงไม่ใช่คนเจ้าอารมณ์อีกต่อไป ซึ่งสามารถอธิบายได้ตอนนี้เขาเป็นเพียงใบ้ธรรมดา เขาไม่รู้หรือว่า Jiang Feng เป็นคนไร้ค่าในขณะที่ซูซาคุกำลังทรุดตัวลงเสียงฝีเท้าก็ดังมาจากระยะไกลอีกครั้งใครกล้ารังแกฉันจากคุณหลุนเมื่อได้ยินความผันผวนของชีวิตในตาของสุซาคุก็เย็นชา ไม่ใช่แค่เธอแม้แต่ชิงหลงที่คุกเข่าต่อหน้า Jiang Feng ก็ตกตะลึง บทที่ 1457 ลองซิงเช่นและคนอื่นๆหันศีรษะอย่างรวดเร็วสายตาของทุกคนประสานกันและบรรจบกันที่ทิศทางของเสียงในขณะนี้ฉันเห็นคนอายุ100 ปีพร้อมการสนับสนุนจากหลายคนเดินเข้ามาในบ้าน แม้ว่าเขาจะแก่และบาดเจ็บแต่เขาก็มีจิตวิญญาณที่น่าเกรงขามซึ่งได้รับการปลูกฝังจากตำแหน่งระยะยาวในชนชั้นสูงแต่มันทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกกดดันอย่างไม่น่าเชื่อ ลุงในที่สุดคุณก็มาถึงแล้วพี่ชายชิงหลงเขากล้าคุกเข่าลงถังขยะได้อย่างไร ใบหน้าคุณหลุนของฉันเสียหายและหลานชายของฉันหวังว่าอาของฉันจะทำความสะอาดบ้านของฉันในคุณหลุนได้ ครั้งนี้ซูซาคุไม่ใช่แค่บ่นกับลุงของเขา Jiang Feng แม้กระทั่งฟ้องคิงลองในหมู่พวกเขาแม้ว่าคิงลองจะทะยานขึ้นไปถึง 90,000 ไมล์เมื่อไม่กี่ปีก่อนแต่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแห่งการทหาร แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ชายหนุ่มที่มีจิตใจสูงที่โจมตีฟางกีอูอีกต่อไปพูดตามตรงแม้แต่ซูซาคุก็ยังดูถูกทัศนคติของคิงลองมีเรื่องนั้นด้วยเหรอ เมื่อได้ยินประโยคนี้ชายชราจากคุณหลุนก็ขมวดคิ้วทันทีจากนั้นเขาก็เดินไปตามทิศทางของ Jiang Feng ถึงเวลาแล้วที่ขยะพวกนี้จะต้องตาย 5555ฉันคิดจริงๆว่าถ้านายซื้อชิงหลงด้วยเงินคุณสามารถนั่งพักผ่อนได้มันไร้ เดียงสามากไร้เดียงสามากคุณไม่รู้หรือว่ามีมากมายปรมาจารย์ในคุณหลุนและมีความสามารถมากมายดังนั้นคุณจะซื้อมันได้อย่างไร ลองซิงเช่นและคนอื่นๆทุกคนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเข้าใจ Jiang Feng ไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิงเขาจะโน้มน้าวคิงลองได้อย่างไร ต้องมีความเข้าใจผิดที่นี่เป็นไปไม่ได้ที่ Jiang Feng จะมีความแข็งแกร่งเช่นนี้บูมร้อยปีเดินไปหา Jiang Feng ทีละก้าว รีบมาดูว่าขยะนี้ตายได้อย่างไร ลองซิงเช่นก้าวไปข้างหน้าสามก้าวอย่างเวนบินก็ตื่นเต้นเช่นกันและมองไปที่ Jiang Feng เหมือนคบไฟขยะนี้ตายแล้ว กองตีอานลองและกองกีอังเกียนต่างก็ตะเกียกตะกายเพื่อมองหน้ากันมีโรงไฟฟ้าระดับผู้อาวุโสของคุณหลุน Jiang Feng ขยะนี้เป็นไปได้อย่างไรที่จะไม่ตาย ใช่แม้ว่าผู้อาวุโสระดับคุนหลุนจะเคลื่อนไหว เจียงเฟิงขยะก็มีคุณสมบัติที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ทุกคนหัวเราะพวกเขาตะเกียกตะกายมองด้านนี้ทีละคน พวกเขาตื่นเต้นมากที่รู้สึกว่าเจียงเฟิงจะต้องตาย ในใจของพวกเขาเจียงเฟิงเป็นขยะโดยสมบูรณ์ ใครกล้ารังแกฉันว่าไม่มีใครในคุนหลุน ฉันว่าเขากำลังหาที่ตายอยู่ร้อยปีเพิ่งเดินนำหน้าเจียงเฟิง และเขาพูดติดตลก ฉันเอง เจียงเฟิงพูดอย่างเกียจคร้านโดยปราศจากความกลัวใดๆทนงตัวเจ้าเป็นอะไรถึงกล้าหยิ่งผยองต่อหน้าผู้อาวุโสที่7ของเรา ข้าคิดว่าเจ้ากำลังมองหาความตาย มีผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้อยู่ข้างๆ ผู้อาวุโสที่7และเขากำลังจะเอาชนะเจียงเฟิงอย่างไรก็ตามในช่วงเวลาถัดมาเสียงที่คมชัดก็ดังมาจากใบหน้าของเขา ตะคอก ผู้เชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ตกตะลึง ปกปิดใบหน้าของเขาและมองไปที่ฉี LAO ด้วยความสยดสยองสุดขีด ฉีเหล่าเจ้าตีข้าทำไมนี่มัน ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้พูดยังไม่ทันจบประโยค เมื่อเห็นฉีเหล่ากระแทกศีรษะลงกับพื้นอย่างสั่นเทา ฝ่าบาทในที่สุดเจ้าก็กลับมากา เมื่อได้ยินประโยคนี้ผู้ชมต่างตกตะลึงและปากของทุกคนก็กลายเป็นรูปตัวโอ ขากรรไกรแตกเมื่อมองไปที่เจียงเฟิงมันเหมือนกับเห็นปีศาจ มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเซียวจ้านผู้บัญชาการของมังกร 3,000 ตัวเรียกท่านเจียงเฟิง แม่ทัพชิงหลงผู้สามารถยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับมังกรต่อสู้ 3,000 ตัวได้ชื่อว่าเป็นฝ่าบาท ตอนนี้ผู้อาวุโสของคุณหลุนมีอยู่ จงถวายบังคมฝ่าบาท ตัวตนของเจียงเฟิงทำให้จินตนาการของทุกคนสดชื่นขึ้นทีละขั้นตอน คุณ หยางเวนบินตกตะลึงในขณะนี้ร่างกายของเขาสั่นสะท้านขาของเขาอ่อนปวกเปียก เจียงเฟิงคุณเป็นใคร